คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายป่านส่งเฮียกันด้วยนะครับมากับอยู่แกอีกหนึ่งคลิปนะฮะกับคลิปอ่าโรม่า xo นะคลิปนี้มากับทุนห้าร้อยห้าช่วงเวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมง สามสิบ กว่าๆละ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มาฮะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาไล่ bet ตามสไตล์ทรงเฮียเนาะ ก็ไม่ได้ไล่มาหลายวันเนาะเพราะว่า ไม่มาเลยฮะ หายต่อมเลยนะอ่ะมาดูกันนะว่า เที่ยง เกือบเกือบเที่ยงวันเสาร์นะจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคมาเราเปิดแอปเปิดที่สิบห้า auto turbo ก่อนนะสิบรอบเนาะ มาลองดูกันว่าจะมีลายสวยๆลายเต็มให้เห็นกันบ้างไหม นะ ก็ อ่ามาฮะลายเต็มมาแล้วจ้ะ เออเมื่อคืนก็กับทุนร้อยนะฮะลากจนแตกจริงๆเนาะ แม่นึกว่าจะไม่มาแล้วนะเมื่อคืน มาดูกันบ้างว่าช่วงเวลานี้นะจะเป็นยังไงนะฮะ เออจะรอดไหม แต่ดูทรงแล้ว แอดว่ามันตึงๆนะเพราะก่อนทำคลิปแอดลอง ลองแหย่ดูละ สุดจีนฮะนะ <laughs> อาโลไปช่องสามนะฮะ อย่า ไปต่อจ้า ปึ๊บปั๊บนี่โบนัสซ้ำฮะ หมาดิเต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องสวยงามฮะ เอาหมุนมาดูมาช่องแรก ซื้ออ้าวสวยฮะ เออ มีต่อไหมจ๊ะ มีต่อไหมโอ้โหเย่ อ่ะได้ได้ได้ดอกนี้ได้ฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ แอดมาหากำไรห้าร้อยนะเออถ้าแตกเนาะ ถ้าได้นะถ้าไม่ได้อีกเรื่องนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันไปฮะ ก็ตาม step แอดเองอะฮะถ้าพอดันได้ก็ดันต่อเนาะแต่ถ้าดันไม่ได้คือเราก็ต้องพอใจที่เราได้อะ เพราะไม่เช่นนั้นก็จะไม่ได้ถอนแน่นอนฮะ นะ อ่ะ ก็ขยับฮะ step สองไม้ไม่ฟันเหมือนเดิมแล้วกัน ซ้ำฮะ อ่าแจกันฮะ ช่องแรกมาลูก ซื้ออ้าวองุ่นสวยฮะเออ พอได้พอได้พอได้นะฮะ แจกันโอ้ยองุ่นสวยฮะ แม่เสียดายแจกันนะช่องแรกไม่มา อ่ะโลก นี่ขาดองุ่นอีกโหอย่างละนิดอย่างละหน่อยปัดโถไปฮะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยเต็มเครื่องอีกหนึ่งกระเบื้องนะองุ่น เออ โอ้ยเสียดายไม่ได้ต่อ ก็อย่างน้อยๆก็ได้เห็นลายเต็มๆกัน ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ว่า จะจ่ายหรือเปล่าเอาอีกหนึ่งกระเบื้องสวยฮะ ดาบมงมาลูก ไม่มา โอเค พอได้พอได้นะฮะไปฮะ โอ้ยแบบนี้งามฮะ โอเคอาจจะกันมาฮะ สองสามไปลูก ซึบโอ้ยสวยงามฮะ โล่มาหนึ่งสอง อ้าวแจกันสวยๆจ้ะ free spin ต้องมานะฮะองุ่นลูกช่องสามมาฮะ วึบโอ้ เยส ยังไม่ให้เข้า free spin นะเออยังตึงๆโอ้ยยังตึงๆยังแข็งๆอยู่นะฮะนะ ไปกันต่อฮะ ป๊าบอ่ะเอาอ่าเอาโล่มาฮะ โล่มาช่องแรกสวยฮะ ดาบว่าไงฮะช่องสอง ยังรอคอยอยู่นะจ๊ะโอเคจ้ะเออไปฮะ อะไรกันเอ้ยอ่ะได้หมุนต่อนะฮะ step ต่อไปว่าไงฮะ อ่าต้องเจอกันแล้วฮะนะเจอกันช่องสามไปลูกมา ฟึบอ่า ลายตัวกินมาตัดหมดนะ เออไปกันต่อฮะ ซ้ำฮะ ป๊าบป๊าบป๊าบ หยุดไว้ทำไมฮะ มงมาขัดทำไมฮะนะอ่ะโอเคเจอกันต่อโหแล้วดูดิ ลายตัวแพงมาล้วนๆเลยนะ โอ้โหไม่ต้องสืบฮะถ้าลงอย่างนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปต่อแน่นอนเออ นอกจากจะแบบบัวบ้าอะไรเงี้ย โอ้ย ดูดิหน้าสิงโต ช่องเดียวเองอ่ะ โอ้โห ไปฮะ อ่ะซ้ำครับ ปึ๊บปั๊บอ้าวก็ยังฟันอยู่นะอ่ะเอาโล่มาฮะหนึ่งสามไปลูกมา โล่สวยงาม เชส องุ่นลูก อ่ะโอ้โหวาย ไม่ได้ใช้อ่ะนะฮะ ไปฮะ อ่ะวันนี้เราจะจบที่สี่ห้าเลยหรือเปล่านะเออเจอกันลูก โอ้โหโล ไปต่อฮะ อยากจบนะแอดอยากจบที่เจกันนะโอ้โหถ้ามงมาหนึ่งสองนะมึงเอ้ย นะ โอ้โห อ่ะเอาหมุนมาลูกมาช่องสองฮะ อือหือ แหม ตะมงลงนะไปฮะ <laughs> แจ๋วอ่ะ นะฮะ โอ้ยมงมาเลยได้ไหมหนึ่งสองสามไปเลยนะ เอ้ยเกินไปเกินไปนะขอเยอะเกินไปนะ โอ้โหดาบไปฮะ ปั๊บปั๊บอ่ะไม่มาสองไม้ขยับหกสิบฮะ โอ้ยนี่ แหมมงไม่ไม่ลงไปสักนิดนึงอะองุ่นสวยงามสิครับ เออ โลว่าไงจ้าช่องสองจ้า หนึ่งสองก็ได้นะโอ้โห เออจ้า โอ้โหสุดตีนจริงๆนะฮะนะ ไปฮะ บาบ แจกันมาฮะแจกันไม่มาก็เอาโล่มาสองสามไปโอ้โห แหม สุดฤทธิ์นะฮะ สุดฤทธิ์อ่ะ โล่มาสองสองสวยๆไป บึ๊บอ่า ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ ไม่ได้แล้วอ่ะ โล่ไปฮะช่องแรก บึ๊บ ขอช่องแรกไม่ได้ขอช่องสอง อ่ะโอ้โหโบนัสซ้ำฮะ อือหือยังยังยัง อ่ะโล่มาก็ได้ฮะช่องแรกนะ อ้าว เจอกันมาก่อนได้ไหมหรือจะโล่ไม่มาสักตัว มึงก็เกินไป นะ อือหือขาดช่องเดียว แล้วดูดิเนี่ยดูลายล่างโอ้โหมง มันต้องโดนสักทีหนึ่งอะอ่ะ โล่ไป ไปฮะ ปั๊บ สามครับ อืม อ่ะชักเริ่มมาไม่เต็มแล้วนะ ชักเริ่มหายหายแล้วนะฮะ เหมือนเป็นสัญญาณไม่ดีเท่าไหร่เนาะเออเดี๋ยว เออ แอดขอไปตั้งใหม่แล้วกัน นะขอตั้งหลักใหม่แล้วกันนะเป็นสิบห้า auto turbo สักสิบรอบแล้วกัน ไปฮะ อย่าบอกนะ เอออย่าบอกนะว่าพอกลับลงสิบห้าโบนัสลงอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหสุดตีนเลยนะ อือเนี่ยเห็นไหม เออก็ ฝืนยัดต่อเจ็ดห้าแอดว่าน่าจะ น่าจะหายแน่นอนอะนะฮะ เพราะงั้นเรา วนได้วนฮะ อย่าไป อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าไปดันทุลังนะฮะเพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวจะ ผิดผิดแผนได้นะเอออะ ไปต่อฮะสามสิบฮะปิดโบฮะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ แอดว่าน่าจะได้เปิดซองด้วยนะ เออก็ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเปิดซอง มุมแอดจะเป็นยังไงเออ อ่ะ เจอกันโอ้โหไม่มาด้วยนะ ตึงตึงใช้ได้นะนะ ขอกำไรแค่ เอ่อเท่าตัวยังยังยากอ่ะ เออ มาทุนเยอะไม่ขอเยอะฮะ นะสำหรับแอดเองนะฮะ มาทุนเยอะเราต้อง จะบอกไงเราต้องเจียมตัวนิดนึงนะ ถ้าวันไหนมันเข้ามันก็เข้าจริงนะฮะถ้าวันไหนมันไม่เข้าก็คือไม่เข้าจริงๆนะเนี่ยดูดิจะเต็มก็ไม่เต็มเออ โลมา แล้วไม่มีอ่าคอมโบให้ต่อด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราจะ อ่า จะบอกไงผีผ่าไม่ได้หรอกนะฮะ เออ มาโลไป กะอยู่แล้วล่ะว่าองุ่นมันจะมา เอ้ยอ่ะไปฮะ ปั๊บโอ้โห มึงถ้าสี่ช่องนี้ก็ เอาเรื่องแล้วนะฮะ แต่ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะอ่ะเป็นแจกันมาแทนนะ อ่า รู้เรื่องนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดซองก่อนแล้วกันนะ ไม่รอละ อ่าแอดขอมุมนี้ฮะมุมเดิมของแอดนะโอ้โหแปดสิบอ่ะก็ถ้าเยอะถ้าแปดสิบเยอะสุดก็น่าจะแปดสิบแปดบาทนะฮะ อ่า โอเค จะได้ไหมเนี่ย ขอเท่าเดียวเองนะเออจะจ่ายไหม มา ไปต่อสามสิบฮะ ป๊าบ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  เนี่ย นะ คือทรงแบบจะเต็มก็ไม่เต็ม เอ้ย อ่ะ ไปต่อฮะ ป๊าบ สามฮะ มาไม่มาขึ้นสี่ห้าไปฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย เอาหมุนมาลูกมาช่องแรก โอ้โห สุด สุดสุดเหลือเกินวันนี้ เป็นอะไรครับเนี่ยโรม่าเออแต่ดอกนี้สวยฮะ ดาบมาลูกมาสองสอง โอ้โห ไม่ยอมไม่ต่อไม่ให้ต่อจริงนะ เออไม่มีคอมโบให้ต่อจริงอะมาตัดสุดๆอะ อือหืออ่ะ ยังดีฮะได้ดาบต่อ โลว่าไง โลมาช่องแรกมา อืม ดาบยังลงต่ออีกแจ๋วฮะ ไปฮะ อือหือโบนัสวิ่งผ่าน เออ ให้มันได้แบบนี้สิครับ จะเต็มก็ไม่เต็ม เอาสิ อูจะดอกนี้เต็มมาหรอรู้เรื่องอยู่นะ เออไม่เต็มซะอย่างนั้นนะ มีต่อไหมอือหือดู โอ้ยนักรบ ไม่ลงมาเลยวะไปฮะ ซ้ำไปจ้ะ โอ้โห โอ้ยสุด สุดจีนโอเคสวยฮะ เอางุ่นมาลูกมา ช่องแรกไอ้ช่องสามดิโอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย หัวเราะแห้งๆอีกแล้วนะยิ้มแห้งๆอีกแล้ว อืม อ่ะนักรบมาลูกมาช่องแรกมาฮะ นักรบมาช่องแรกองุ่นไปช่องสามไหมยื้อ ปะโท เอาลายตัวแพงมาตัดตัวแพงนะ เออแจ๋วฮะ มา สิบเปอร์เซ็นต์ไปหกสิบไปฮะ ซ้ำไปจ้ะ โอ้โห เจ็ดห้าไปฮะ โอ้โหต้องลั่นแล้วล่ะฮะ แบบนี้ต้องลั่นแล้วล่ะเย็ดเป็ด ไม่อยากไม่อยากแย่ร้อยห้าสิบเลยไปฮะ เจ็ดห้าก่อนแล้วกัน อ่ะไปอีกสักหนึ่งไม้ โอ้โห จบ หนีนะ หนีไปฮะ auto turbo bet สิบห้าอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ โอ้ย ไม่น่ารอด นะฮะ โอ้ย ดาบมาช่องสาม อืมแล้วก็ไม่ให้เข้า free spin อีก สุดจริง โคตรตึง มันจะตึงไปไหนนี่โรมา อือหือเต็มกระเบื้องไปหนึ่งทีเอออ่ะ ก็ ยังไงต่อล่ะ สามสิบแล้วกันไปฮะ ไปแล้วทุนห้าร้อยสำหรับเอ่อเช้านี้ <laughs> แจ๋วสบายใจ นะเออ แล้วจะไปไงต่อล่ะครับ เนี่ย มาตัด สุดตีนจริงๆนะโรม่านะ ไปฮะ โอ้โหดูดิ สุด สุดกว่านี้ไม่มีแล้วฮะ อ่ะ free spin ต้องมาแล้วล่ะฮะไม้นี้นะ ถ้าจะจ่ายต้องจ่ายแล้วล่ะไม้เนี้ย มาไหม โง่ๆไปสักหนึ่งหนึ่งทีฮะนี่ เอาตัวแพงมาตัดตลอดนะ ก็อย่างที่แอดบอกนะฮะหนีได้หนีไปนะเออ อืมสวยฮะ นักรบมาลูกมา สองสองมาฮะ โอ้โหดูดิ สภาพ จะเอาอะไรมาได้ฮะช่วงนี้ ช่วงเวลานี้ เยส คือ ตัดลายตัดนิดตัดหน่อยอ่ะเออ จะมาเต็มก็ไม่เต็ม อืมมันน่านะ เอาหมุนไปลูกไปช่องสามนี่ไง ไปฮะ มา จะหมดก็หมดปะมาเออตอนแรกว่า จะพยายามทำคลิปให้แบบเออ ไม่ให้เสียเท่าไหร่เนาะแต่ ถ้ามันไปไม่สุดมันก็ไม่รู้ว่าจะเสียไม่เสีย จัดไปฮะ อาจจะลงโบ๊ะเหมือนเมื่อคืนก็ได้ใครจะไปรู้นะ อ่ะมึงไม่มาขยับแล้วกันสี่ห้าไปฮะ โหไล่หลายรอบแล้วนะ นี่น่าจะสามรอบสี่รอบได้แล้วนะ สภาพสวยฮะ อ่ะแจกันมาหนึ่งสามไป โอ้โหมึง มึงก็เกินไป มาจริงอ่ะ อ่ะไปฮะซ้ำไปฮะ โอเคอืมสลับดอกกันอีกนะดาบ อ่ะแจกกันไปดิ แจกกันไปซิ เอ่อ แล้วจะไปยังไงให้ถึงฮะ นั่นไงเออ ไม่จ่ายจริงๆนะ คือถ้าไม่ฟุกมาแบบ โบ๊ะมา มงห้าช่องอะไรอย่างเงี้ย ยาก อยู่แล้วไปฮะ และแอดก็ไม่กล้าไล่ขึ้นเบ็ดสูงด้วยเนี่ย เพราะว่าถ้าขึ้นเบ็ดสูงแอดว่า หายแน่นอน ร้อยห้าสิบนี่สองทีหมดแน่นอนเลย สภาพ คือแบบ เนี่ยแล้วดูนะ แอดว่าไม่มาแน่นอนอ่ะ เนี่ย คือแบบ อืม ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะ เออ มัน จะบอกไงอะ จุกครับจุกเจอแบบนี้จุกจริงอ่ะ เจอกันมาลูกมาสองสามไปฮะ อ่ายังพอได้นะ เออ โลมาไหมหนึ่งสองไหม อือหือ คือถ้ามึงมาหนึ่งสองมึงจะได้ลุ้นไปได้ต่อไง นี่ อ่ะสี่ห้ายาวไปเลยแล้วกันนะ นะมึงจะมาก็มาฮะ ไม่มาก็ไป นะเพราะว่า ยาวละ แล้วดูดิโอ้โห คือกลับมาเต็มเครื่องกับลบกับเบ็ดสิบห้า อะไรของมึงครับเนี่ย กูปั่นสามสิบกูปั่นสี่ห้าอยู่ตั้งนาน โอ้ big win เฉย big win ก็มา สุดตีน สามสิบไปจ้า ดันใส่ไปเลยจ้าอ่ะอีกหนึ่งดอก สวยๆฮะเอางุ่นมา อ่างุ่นสวยฮะโอ้โหดาบด้วยเออแจ๋ว เจอกันมาไหมช่องแรก ซื้อสวยงามโอ้โห free spin ต้องมาแล้ว นะ Big win ฮะ แต่ไม่ยอมให้เข้า free spin ว่ะ อ่ะขยโยกขย่งไปเลยสี่ห้าใบ หมาดิ เออ เอาแจกันมาช่องแรก แจกัน อืม ไปฮะ ปั๊บ โอ้โห ซ้ำไปดิ โอ้โห ขออีกหนึ่งที อือหือ ไม่มาหกสิบ ต้องเข้าแล้ว มา เอา เอาหุ่นมา ช่องแรกมา ฟึบ เออ แจ๋วฮะ ไม่จ่ายแล้วล่ะ นะ ไม่จ่ายแล้วล่ะ เอ่อ วาย ได้ใช้ไหม โอ้โห มา มา มีต่อไหม มีต่อไหม free spin มึงต้องมาแล้วล่ะ ไม้เนี้ย นะ มาเถอะ อือหือ โอ้ย สุด สุดจัดประหลัดบอกนะ อะไรจะขนาดนั้น เอาดาบมา อืม สวย เออ เอา เอาสิ มีต่อไหมอ่ะ อืม <laughs> เออ สุดกว่านี้ไม่มีแล้วฮะ นะ อืม ไปฮะ โอ้โห ดูดิ ไปฮะ มาไหม โอ้ ไม่มา ไม่มาก็พอฮะ นะ ดีแล้วนะฮะ ที่ได้ ทุนคืนเนาะ ก็ ในเมื่อไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะ ไม่ฝืนแล้วกัน เพราะว่าถ้าฝืนไปก็ น่าจะหมดอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้แก้ตัวกันเย็นแล้วกันนะฮะ อือหือ ดูดิ โอ้ย <laughs> โอ้ free spin มาแน่นอนเลยว่ะ อืมอ่ะ <laughs> big win อีกหนึ่งทีฮะ นะ อ่ะ ใส่ไปเลยแล้วกัน สี่ห้า ไปฮะ มาไหมล่ะ มาไหมเล่า เอา สุดจะทนนะฮะ เจอโรม่านะ รู้เรื่อง ปะ อ่ะ ไม่มาก็ จะได้จบฮะ พอคลิปยาวละ ไม่ฝืนนะฮะ นะ เพราะถ้าฝืนไปอย่างที่บอกนะ มีโอกาสที่จะ เสียเยอะ นะฮะ อืม ก็ยังไม่ยอมไม่จบอีกอ่ะ อ่ะ รู้เรื่องอย่างนี้ ไป เนี่ย ดูดิ โอ้โห เออ พอกูจะหนีก็ไม่ให้กูหนี พอกูขยับเบ็ด มึงก็หาย อืม เนี่ยเดี๋ยวพอ ขยับ bet ลงเดี๋ยวเต็มอีก เฮ้ยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อืมตึงจัดจริงๆอ่ะนะฮะสำหรับเอ่อช่วงช่วงเช้านะ ก็ก่อนจะจากกันไปไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะอ่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วฮะ see you Bye.